จัดไปดิ พิซซ่าไทม์ เดลิเวอรี่มาส่งถึงบ้านคุณแล้วส่งมาถึงหน้าคุณเลย เฮียไปไหนแล้ว พิซซ่า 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 time ความเร็วเท่านั้นไอ้หนู พิซซ่า พิซซ่า ตาย โอ้ย <laughs> ยัง เย้ เฮ้ยเดี๋ยวเจอกูปั๊บแล้ว อะไรวะ นี่ไงนี่ แน่แน่ นี่ไง เออพิซซ่า ใคร ใคร นี่ไง นี่ไง นี่ แลกกันไปเลย เราอยู่ ที่เดียวกันทำไมเราต้องสู้กันด้วยไม่เข้าใจ Let's go สวัสดีซิบิเลียนเอาพิซซ่ามาส่งถึงหน้าคุณแล้ว นี่ ไม่ไง ไม่ไง ปาระเบิดไปแล้ว เฮ้ยด้วยความเร็ว โย เดี๋ยวเดี๋ยว เร็วเกิน เออเช่ มาแวว เอ้ยเชี่ย มันได้ปะ ยังไม่ยอมแพ้หรอกนะ โอ้ยโดนระเบิด วัด ยัง ร้อนร้อนร้อน อืม <laughs> ไอ้ไง วู้ ไหนไหนอยู่ไหนกันนี่ไง ตั้งหลัก พุ่งชน พิซซ่างำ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  พิซซ่า เติมเรือแล้วก็ไปต่อไม่ไง เบรกเบรกเบรก ไป พิซซ่า มาดิ ไอ้น้อง อือ อีก เย้ ไปไงพิซซ่า พิซซ่าอุ้ยพิซซ่าหมด โอ้ย มันตามมาตั้งแต่ไหน พิซซ่า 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 เฮ้ยพิซซ่า พิซซ่า พิซซ่า พิซซ่าเงียบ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  พิซซ่า พิซซ่า เอา เฮ้ยปังขว้างระเบิดไปแล้ว ไม่ไง ลอยไปดาวอังคารเบยน้อง ไซบีเรียนหวัดดี สวัสดีไซบีเรียนคืออะไรอะ พิซซ่าไม่ทันได้ยิงเลยน้อง รู้จักเปล่า พิซซ่าถลาลม <laughs> มันนอนพิซซ่า เฮ้ยรถดำเหรอ รถดำเหรอ เฮียละไม่ ไง พิซซ่า ไม่พิซซ่า พิซซ่า ด้วยความเร็วระดับนี้ ใครจะตามฉันทัน Delivery sorry พิซซ่าอุ้ยรถระเบิด เย่เราทำได้ครับนี่ โทษทีน้อง นี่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 โดนตีโดนตีโดนตี เราตายแล้ว เราจะตายแล้ว เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอย่า อย่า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  อย่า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  อย่าอย่าบูดูดูดู ดูดู เฮ้ยยืย เอ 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 พิซซ่ามาแล้วโอ้โห ทำไม่ทันละสิน้อง เรารอดอยู่ได้ขนาดนี้ได้ยังไง เฮ้ย จบไปแล้ว โอ้จนได้ ไอ้เหี้ยมันยืนเสียงตามตบเราด้วย ไป พิซซ่า มาแล้ว อุ้ย เยี่ยม นี่ไง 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 นี่ นี่ไง เฮ้ย โอ้ โดนพิซซ่ากู มันซื้อมาแพงนะ เนี่ย ไหน ปลาคำนั่นอยู่ไหนแล้ววะ นี่ไง นี่ double kill ไปเลยไอ้น้อง งงแล้วสิมาได้ยังไง มันงงใช่ไหมล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฉันจะส่งคุณกลับสำนักงานใหญ่ค่ะ นี่ นี่ นี่ไงนี่ อ๋อสวัสดี พิซซ่า เฮ้ย ไอทิ้งก่อนพิซซ่าไว้ ขอ เก็บเอาเลย เลือดเต็ม เก็บ เฮ้ย อย่านะ พิซซ่า พิซซ่า ปากอายาโลน นั่นไหนนั่นไหน นี่ นี่นี่ นี่ ช่ำชองกูช่ำชอง ไป ไปต่อไปต่อ เว้ย มอเตอร์ไซค์ เหรอมอเตอร์ไซค์เหรอนะ มอเตอร์ไซค์แกสู้อีป๊อปฉันได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละไอ้หนู ไอ้หนู ไอ้หนู สุดท้ายแกก็สู้ฉันไม่ได้นี่ ว่าแต่อันนี้มันใช้ไงวะ พิซซ่า จะเวลาคาร์บอม อุ้ยอุ้ยเออ ไอ้พวกนี้ พิซซ่าไทม์ ไปแล้วอู้ เพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร็วให้ตัวเองก่อน อุ้ย ฉันเห็นคนใส่มินเนี่ยนเว้ย นี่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  นี่ แล้วก็นี่ พิซซ่า เปียง เฮ้ยมันยังไม่ตาย มันโดนอะไรวะนะ เฮ้ย นี่ไงพิซซ่านี่ไงพิซซ่า นี่ไงพิซซ่า อ้าว เฮ้ยมันได้ตีกูได้ยังไงวะ อุ้ยอ๋อน้อง พิซซ่า เฮ้ย พี่จัดว่ะเรา สมแล้วที่อยู่ร้านเดียวกัน นี่ <laughs> นี่ไง อะไรอ่ะ หวัดดีน้อง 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 อะไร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  มันจะรอดชัดเลยนี่ไงเคาะหัวไปดี เอาคิงแม่งก่อนเอาคิงก่อนไอ้เหี้ย เอาคิงก่อน ไปวู้ ฆ่าไปแล้ว เฮ้ยขี่รถบัม รถบัมรถบัมรถบัมเหรอ เอา นี่ ตายแล้ว ผมก็มีอยู่ก็มียิงกูทีขอร้อง ฆ่ากูเลยเพื่อน ฆ่ากูที่ ฆ่ากูสิไอ้ เฮ้ยอย่านะ เออ เล่นอะไรดี นี่คืออะไร คืออะไรไม่รู้ไปแล้ว อะไรใช้ยังไงนะผมไม่เข้าใจ โคตรกระจอกเลยสู้นี้ไม่ได้หรอก นี่ เย้ คิงเหรอจ๊ะ ไปนอนไป คิงเคิงอะไรที่นี่มีแต่โรทิปคิงนั่นแหละน้อง มีแต่พิซซ่าเดลิเวอรี่คิง ใช่ไหม ถามเนี่ย เออ ไป ไปเล่นโหมดอื่นกัน